วันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่อาคารที่พักของคนงานนะคะในบริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งของซาอุดิอาระเบียค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นเกิดขึ้นที่เมืองโคบานะคะซึ่งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศค่ะโดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ชั้นล่างของอาคารก่อนนะคะต้นเพลิงก่อนที่เปลวไฟนั้นจะลามขึ้นไปชั้นบนอย่างรวดเร็วค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีอย่างน้อยๆ11 คนส่วนใหญ่แล้วก็มาจากการขาดอากาศหายใจแล้วก็มีบาดเจ็บอีกกว่า220 คนค่ะขณะที่สื่อบางสำนักนะคะก็บอกว่ายอดผู้เสียชีวิตในคราวนี้เนี่ยมีมากถึงกว่า 20 คนด้วยซ้ำทางด้านกระทรวงมหาดไทยของซาอุดิอาระเบียบอกว่าผู้บาดเจ็บนั้นมีคนหลากหลายเชื้อชาตินะคะส่วนใหญ่ก็เป็นคนงานที่มาจากต่างประเทศแต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นสำหรับบริษัทน้ำมันที่ชื่อว่าซาอุดิอารามโคนั้นกำลังอยู่ในระหว่างการสืบหาสาเหตุของไฟไหม้ค่ะบริษัทแห่งนี้มีคนงานมากถึง 61,000 คนมาจาก 71 ประเทศทั่วโลกค่ะ